ค่ะเพื่อนๆก่อน สวัสดีปีใหม่2564เพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้อลินจะไปไหนนะคะ อ๋อ เช้านี้เป็นวันที่2มกราเนาะ2564แม่กุ้งจะพาอลินไปถวายสังฆทาน แล้วก็ถวายอะไรนะคะลูก ถวายสังฆทานแล้วก็บริจาคโลงศพใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก่อนถวายสังฆทานเดี๋ยวเราต้องไหว้พระกันก่อน นะโมตัสสะกันลูก จบหรือยังคะลูกนะโมสามจบหรือยังนะโมสามจบหรือยัง เดี๋ยวป๊าป๊าเอาไปเสียบให้ มาถวายบ้างคะ มีอะไรบ้างคะลูก ขนม น้ำ อันนี้ไปข้างหน้าเลยค่ะลูก ไปข้างหน้ากับป๊าป๊าเลย หนูนั่งกราบพระก่อนกราบพระก่อน ไปกราบสามจบก่อน ไปนั่งข้างๆ ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆวัดกัน อารีนบอกว่ามีอะไรนะคะลูก อ๋อมีแพนด้าด้วยเอาไปจับดิลูกไปจับดิ ไปดิ ขี่ได้ไหม แพนด้า ใช่ของจริงไหมคะ ใช่ของจริงไหมคะ ไม่ใช่ อะไรนะคะ อะไรนะ อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ <laughs> มีไทเกอร์ไหมคะ อันนี้ตัวอะไรคะ อุ้ยไม่เอาลูกเดี๋ยวของเขาหักลูกอ๋อ เกี่ยวหัว
ตีหัวเลยเพนด้า
กวางมาลูกอะ เขาขวิดหัวเลยลูก
เขาบอกดื้อแล้ว
ไลออนไหมคะ ไลออนเพื่อนเพื่อนก่อน สวัสดีปีใหม่2564เพื่อนๆด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้อลินจะไปไหนนะคะ อ๋อ เช้านี้เป็นวันที่2มกราเนาะ2564แม่กุ้งจะพาอลินไปถวายสังฆทาน แล้วก็ถวายอะไรนะคะลูก ถวายสังฆทานแล้วก็บริจาคโลงศพใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ก่อนถวายสังฆทานเดี๋ยวเราต้องไหว้พระกันก่อน นะโมตัสสะกันลูก จบหรือยังคะลูกนะโมสามจบหรือยังนะโมสามจบหรือยัง เดี๋ยวป๊าป๊าเอาไปเสียบให้ มาถวายบ้างคะ มีอะไรบ้างคะลูก ขนม น้ำ อันนี้ไปข้างหน้าเลยค่ะลูก ไปข้างหน้ากับป๊าป๊าเลย หนูนั่งกราบพระก่อนกราบพระก่อน ไปกราบสามจบก่อน ไปนั่งข้างๆ ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆวัดกัน อารีบอกว่ามีอะไรนะคะลูก อ๋อมีแพนด้าด้วยเอาไปจับดิลูกไปจับดิ ไปดิ ขี่ได้ไหม แพนด้า ใช่ของจริงไหมคะ ใช่ของจริงไหมคะ ไม่ใช่ อะไรนะคะ อะไรนะ อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรนะคะ มี tiger ไหมคะ อันนี้ตัวอะไรคะ อุ้ยไม่เอาลูกเดี๋ยวของเขาหักลูกอ๋อ เกี่ยวหัว
ตีหัวเลยแพนด้า
กวางมาลูกอ่ะ เขาขวิดหัวเลยลูก
เขาบอกดื้อไหมล่ะ
ไลออนไหมคะ ไลออนไหม
เฮ้ย ฟางเกี่ยวหัวเลยแพนด้า จูนก่อน
ถวายโลงศพนะคะ ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูกันเนาะเดี๋ยวไปดูกันข้างในจ้ะ ไหนได้เขียนเป็นไหมคะ เขียนเป็นไหม เด็กหญิงลินลดา อะไรนะคะ รอเรือใช่ไหมลูก ลินลดา หลวงเรื่อง โอเค ให้ป๊าป๊ามารู้ไหมคะที่นี่คือที่ไหนลูก ที่บริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติไงลูก อลินรู้จักไหม รู้จักไหมคะ ป่ะเดี๋ยวเราเอาไปบริจาคกัน เดี๋ยวเราจะเอาใบสีชมพูที่เราเขียนเมื่อกี้ไปแปะที่โลงศพกันนะคะ นี่
จอดนี่นะจอดนี่จอดนี่ จอดนะ
อ่ะเอ็กอะ ทุกจุดเราจะมีการวัดอุณหภูมินะคะ ไปค่ะ ไปเอาใบสีชมพูไปแปะข้างในกันเอ็ก
นี้